โอเคครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Microwave Dinner กันนะครับ มีครบรอบ1ปีด้วย ก็ ไม่รู้เหมือนกันอีกแล้วว่ามันจะเป็นยังไง แต่ก็มาเล่นดีกว่า มันดูน่ารักดี เหมือนเคยเข้ามาเล่นแล้วใช่ไหม แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร หรือยังไงทำไมถึงมีเซฟอยู่แล้ว ไม่คุ้นแล้วตอนนี้ เราเป็นไมโครเวฟ ไปทำอะไร ได้บอกนะว่าเคยเริ่มมาแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าต้องทำอะไร เอาใหม่ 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 เอาก่อน มาแล้ว เอาล่ะ เราไปไหนนะ ไป current location Blue Fort Port Blue Fort Port อันนี้คืออะไร ทำไมเราถึงมาอยู่ตรง Blue Fort Port ป้อมปราการสีฟ้า ท่าเรือ ป้อมปราการสีฟ้า เอาแล้วตัวข้างหลังนี่คืออะไร เอา อ๋อ อันนั้นคือกูอยู่ข้างในตัวมัน ตั้งแต่ตอนเริ่มมา โอเค นี่มีแบบปะการังอยู่ ตามริมชายหาด ดูซิว่ามีอะไร เหมือนจะมีน่องไก่ใช่ไหม เราอยากกินไก่จังเลย อุ๊ย อ้าว ตอนแรกว่าจะไปเก็บทางนู้น มีสลามด้วย สลามอะลัยกุม สวัสดีครับพี่ สวัสดีจ้า พวกนักท่องเที่ยวเอ๋ย ข้าพเจ้านั้นก็คือชาวนาที่ทำนาเก่งที่สุดในนี้แล้ว หลงตัวเองนะมึง มันนามันโหนกมาก สวัสดีเรามาทำอะไร เรามาเก็บน้องไก่กินเหรอ โอ้ มีเพื่อนเราด้วย สุด บินได้ด้วยเหรอ ทำไงอ่ะ E คือเปิด E คือเปิดเหรอ หรืออะไร แล้วเพื่อนบินยังไงอ่ะ เอ๊ะ ชิป แล้วมันบินได้ถึงไหนอ่ะ หรือบินได้ไม่ แล้วมันไม่มีบาร์บอกด้วยว่าบินได้ถึงไหน Control นะ อ๋อย่อได้ เกมไม่เห็นจะมีสอนหาเหวอะไรเลย เน่คล่องแล้วกู คล่องมากอ่ะ โอ้ยเจ็บ อ่ะ ไปดูดีกว่าตรงนี้มีอะไร บินช้าจังวะเดี๋ยวก็ตกน้ำตายนั่น ฮึบ เฮ้ยไปได้ด้วย ไม่มีเหี้ยอะไรเลย มีป้ายบิลบอร์ดด้วย พอสคืออะไรอ๋อยืนอ๋อถ้ายืนอยู่เฉยๆ AFK มันจะเปลี่ยนหน้าใช่ไหม อุ๊ยอันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไรมีไก่ หน้าที่ของเราคืออะไรเราคือต้องไปเก็บไก่กินเหรอ อ๋อมีเหรียญตราให้เก็บอยู่หลายอันแล้วก็ เก็บ อาหาร ไป ให้ power กับ ยานอวกาศ ซึ่งเป็น ตู้เย็น เป็นตู้เย็น แล้วก็ กลับมาบนโลกอ่ะแล้วทำไมมึงมีล้อทำไมมีล้อด้วยอ่ะ กดปุ่มไหนได้ล้อวะ โอเค เอา3 scrap ไปให้ Junkbot แล้ว Junkbot คือตัวไหน ไม่เห็นจะบอกอะไรกูเลย เวลาเล่นเกมอะไรมันต้องมีคนบอกทุกอย่างหมดนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโง่เกิน ปีนต้นไม้ได้ไหม ไม่เข้าใจว่าเกมมันให้ทำอะไร ไม่เข้าใจเกมไม่ทำอะไรวะ เกมมันให้ทำอะไร ฉันสงสัย อ๋อตรงนั้นมีไก่ ข้างในนี้ก็มีไก่ อ๋อมีแมกเนติกอะไรสักอย่างด้วย นี่ไงไก่ไก่อีกแล้ว สวัสดี
สวัสดีหุ่นยนต์ไมโครเวฟ ถ้าเกิดว่านายใช้ล้อสไลด์ลงมาจากด้านนี้ลงไปเป็นสไลเดอร์น่าจะได้ speed เยอะมากเลยนะ
ฮะ
ลองดูสิ
มันให้กู ล้อก็ไม่มี
มี
ไม่มีล้อ แล้วถ้าใช้ล้อคือมันยังไง กดอันนี้ปะ
กด X
เอ้ยใช่ปะวะ ลืม X to roll เอ้า อ๋อ สรุปก็คือ ต้องกดค้างไหม ทำไมต้องกดค้าง แต่แค่กด X ทีเดียวแล้วก็เปลี่ยนเป็นโหมดเลย เพิ่งรู้ คิดว่าต้องไปเอาสครับอะไรมาถึงจะทำล้อได้ กด X เลย ก็คือขึ้นไปบนนั้น ชึบ อ้าว ต้องหยุดก่อนแล้วค่อยบิน ใกล้มากแล้วแต่ ไปได้จริงไหมวะ ถ้าไปแล้วได้อะไร ภารกิจเราคือ เราต้องไป เอาเชื้อเพลิงมา เพื่อเราจะได้กลับบ้านได้ เดี๋ยว ทางไหนคือบ้านเรานะ ไม่ใช่ผิดที่ ชึบ อะไรเนี่ย ต้องมี60มี73ละ ว้าว ร้านชาบูนี่เอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านสีสมรโภชนะ หุ่นยนต์ ไมโครเวฟ มาทำงานมาสมัครงานใช่ไหมครับ ไปคุยกับเชฟด้านหลังเลยไปไปไป สวัสดีครับเชฟบ๊อบ
บล็อบ
บล็อบบล็อบ
ใช่บล็อบเชฟบล็อบเป็น หัวหน้าเชฟของที่นี่นะศรีสมรโภชนาฉันขี้เกียจทำงานแล้วช่วยทำซุปให้หน่อย
โอเคครับ
เดี๋ยวกูยังไม่ได้กดเลย
โอเคดีมากขอบคุณที่จะช่วยนะ
โอ้โหมึง
ต้องการ
ขยันเนาะ
<coughs> ต้องการผักกาดไก่ปลาแล้วก็แครอท
ครับพี่ โอเคครับ
โชคดีโชคดี
คือเราต้องไปหามา แล้วเราหาจากไหน ตีไม่ไหม้หรอเนี่ย เออ คืออะไร เออ E E ได้กด E ได้ แล้วก็ยก อ๋อ นี่คือ <laughs> มึงอยากกินซุปนักใช่ไหม
แล้วมึงจะเอากล่องลังไปใส่ทำไมเอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
แล้วจะไปหามาจากไหนอะ ไม่บอกด้วยว่าไปหามาจากไหน เดี๋ยวกู <laughs> เอาอันนั้นใส่ซุปไปอีกนึงนะ <laughs> เออ อ๋อบินไม่ได้ด้วยตอนนี้ ติดอีก
โอ้ยมึงใส่ถาดไปให้พ่อให้แม่มึงกินมั้งมึงใส่ตัวเองไปด้วยเลยไหมไอ้เหี้ย
อ๋อ อ๋อ นี่คือวัตถุดิบ
กด X สามารถพังกล่องได้นะจ๊ะ
ฮึบ โอ้ย ชนไส้กรอก มันต้องกะระยะให้ถูกเลยนะเนี่ย ชึบ โอ้ย จังหวะนี้เลยชึบ ชนไส้กรอกอีกแล้ว เอาเถอะ ขอบคุณมาก กะยังไงให้ เดี๋ยว มันทำลายกล่องแล้วมันได้อะไรอะ ถ้ากล่องนี้ไม่มีวัตถุดิบโอ้กูไม่สนละแม่ง เอาออกไงอะ ชิปล็อกก็ไม่ได้เลยนะมึงอะ มึงไม่ยอมให้กูชิปล็อกด้วยต้องกะยังไงวะ เออแม่ง มาแล้วครับบอส โอ้ยโอ้ย อ่ะ ทำไมตอนนั้นลงแล้วไม่ตาย
Achievement สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เอาของแปลกๆ3สิ่งที่เชฟไม่ต้องการใส่เข้าไปในซุป
ใส่ของแปลกๆไปในซุป3อย่าง ได้ achievement เลย ตัวเองก็นับเป็นของแปลกด้วย โอเค เหลือปลากับแครอท ถ้าไม่มีเด้งขึ้นมาก็ลืมไปแล้วมีแครอทเนี่ย เอา ขึ้นไปทำไมตรงนั้นวะ แล้วขึ้นไปยังไงก่อน บินเหรอ ถึงเหรอ ไม่ถึง อ๋อ เกาะได้ ไก่ ไก่เอาไปแล้ว ปลาล่ะ ปลาอยู่ในปลาอยู่ในนี้ปะ อ๋อ กด X นี่หว่า ชนอะไรอีกวะเนี่ย เฮ้ย ทำลายไม่ได้เหรอ ไม่ต้องกระโดดก็พุ่งได้เหรอ อ๋อ ก็คือเป็นล้อก็พุ่งได้ อ๋อ ดูงี้นี่ น่าจะเร็วกว่านี้ตั้งเยอะ จริงๆใส่ไปแล้วนะเนี่ย ไม่เป็นไรเพิ่มโปรตีน ตายซะ แครอทกับปลาอยู่ไหน ขึ้นไปได้ไหม อ๋อปลาไปจับในนี้ กูว่าใช่ว่ะ <laughs> กูว่าใช่ว่ะ โอเคอันนี้แครอท มาปลูกแครอทบนนี้เนี่ยนะ แหมตอนแรกมึงบอกไม่มีใครช่วยมึงเลยพอกูช่วยมึงปุ๊บมึงก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลย อีหนวดเอ้ย โอ๊ยโอ๊ยจะตก ชนแม่งเราไปหาปลา เอ้า โอ้โหปีนขึ้นใหม่เลย ลืมไปมันว่ายน้ำไม่ได้นี่หว่าจับมันยังไงอะ จะจับมันยังไง ชึบ จะไปไงวะ ครับ แล้วปลาเก็บไงอะ มีป้ายอะไรบอกไหม จับปลายังไงวะ หรือว่านี่ไม่ใช่หรือว่านี่ไม่เกี่ยว <laughs> หรือว่าปลาแค่ตกแต่ง อ้าว มึงให้กูซ่อมอีกหรือไง ครับพี่ แล้วพี่รู้ไหมครับว่าปลาอยู่ไหนอะ พี่รู้ไหมครับมีสั่งปลาไหม โอ้ยพี่ครับปลาอยู่ไหนครับ ทำเป็นมึนไม่ได้บางทีปลาอาจจะอยากกินไก่ก็ได้อาจจะขาดโปรตีน เฮ้ย <laughs> ได้เฉยเลย เฮีย เชฟครับผมได้ปลามาแล้วครับเชฟ ทีหลังไปจับมาเองนะครับ เย้
ก็ได้วัตถุดิบมาทุกอย่างแล้วนะ ซุปน่าจะอร่อยมากทุกคนน่าจะชอบแน่นอนเลย แต่
อะไรอีกมึง
มิสเตอร์บับเบิลมันหายไปไหนอ่ะไอ้ที่มันจัดเลี้ยงเจ้าของร้านอ่ะ ปลาบูทองในตู้
อ้าว
เออ ไม่ได้เอาไปเอาปลาบูทองมาทำซุปใช่ไหมน่าจะเป็นปลาตัวอื่นเนาะก็ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันแค่เข้าไปนอนเฉยๆเข้าไปนอนเฉยๆแล้วมั้งโอเคขอบคุณมากนะอ่ะให้
ชิบหายละกู
Microwave Dinner ไปเป็น
ขอบคุณมาก
รางวัลเป็นรางวัลค่าจ้าง
แต่ว่า ไม่ใช่ไม่เป็นไรไม่ใช่ปลากู อ๋อนี่คือชื่อเกมปะ เกมชื่ออะไร Microwave Dinner ปะ อ๋อแล้วนี่ก็คือสิ่งที่จะพาเราไปโลกใหม่ ซึบ Inside Fitbot ทางนี้เหรอเพื่อน ทำไมมัน อัปเกรด อ๋อ3 Microwave Dinner ฮะ2หรือ3ต้องการ2ทั้งหมดอ๋อคิดว่าต้องการเพิ่มอีก2ต้องการอีก1เหรอ ต้องไปทำ quest อะไรอีกอะ